เราก็จะตัดยอดทุเรียนนะคะ วันนี้ ตัดยอดค่ะหลังจากแต่งกิ่งเสร็จก็จะตัดยอดยอดมันก็คือตรงนู้นนะคะ ทุกคน ยอดทุเรียนก็คือตรงนู้น ซึ่งวันนี้ก็แต่งกิ่งเสร็จก็จะตัดยอดก็ขึ้นไปเนาะน้องเขาก็ขึ้นไป โอ้ก็กลัวมันหักไหมก็กลัวเหมือนกัน แต่น้องเขาบอกว่ามันไม่หักก็ตัดตรงนั้นเลยนะคะทุกคนก็ดีว่ามีกรรไกรวันนี้กรรไกรค่อนข้างจะโอเคอยู่ลงมาแล้วจ้าทุกคนลงมาแล้วนะคลิปนี้ก็ได้ตัดแต่งกิ่งทุเรียน
มันก็ตัด
การตัดแต่งกิ่งทุเรียนคือให้มันโล่งให้มันโปร่งให้มัน
นี่มันสูงครับ
ให้มันสูง
มันก็ออกยอดมาใหม่
นะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกยอดมาใหม่ เพราะนั้นไม่ต้องเสียดายนะคะ ทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาต้องเก็บแล้วก็โยงลงมานี้ ก็เพราะว่า นี่แหละการโยงลงมาก็คือให้มันตรงเนาะให้กิ่งมันตรงนะคะ ทุกคนเนาะก็น้องเขาผู้เชี่ยวชาญที่มาตัดแต่งกิ่งทุเรียนเนาะก็หลังจากตัดเสร็จก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปอีกต้นหนึ่งนะทุกคนฝนก็เริ่มจะมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตัดอีกแต่งอีกต้นหนึ่งให้หลังจากเราตัดเสร็จเราก็ต้องเก็บออกนะ เพราะว่ามันจะมีเชื้ออะไรนะ
ท็อปโคลามา
ท็อปโคโดมา
ใช่
ท็อปโคโดมารากเน่าโคนเน่าเราก็ต้องเอาออก
รากเน่าโคนเน่า ตายตายต้น
เอาเชื้อออก เอาไปกองไว้ตรงนู้นเผาไปเลยเนาะอันนี้ก็เอาไปด้วยนี่เอาไปด้วย
ถ้าไม่เก็บไม่ได้
พอเราตัดเสร็จแล้วก็นะคะ นี่โล่งเลยค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้มาตัดแต่งกิ่งทุเรียนเราเนาะฝนก็ตกมาพอดีเลย ก็อีกสัก2-3 วัน2-3 วันตัดยอดข้างบนใช่ไหม
ได้เก็บยอดทั้งสั้นลง
หนีบยอดหนีบเอาประมาณไหน ถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ น้องผู้เชี่ยวชาญมา
เดี๋ยวไปนี่นะก็เดี๋ยว
หนีบอยู่ประมาณไหน ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนี้
ได้ได้
ไม่กินไม่ไป
ได้ได้
ร้อยฉีดยาถึง
ได้ได้โอเค ประมาณนี้ น้องเขาบอก
เพราะว่ามีกิ่งขึ้นบน
ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิปฝนก็ตก
ครับ
นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่เราพ้นก่อนครับ